ข้อหาที่ผมทราบมาเนี่ยก็คือ ฉ้อโกงเป็นปกติธุระ และก็ฟอกเงินอะไรทำนองนี้ นะ คำว่าฉ้อโกงก็หมายถึงการแสดงข้อความเท็จปกปิดความจริงอันควรบอกให้แจ้ง และผลจากการหลอกลวงได้ไปซึ่งทรัพย์สินของผู้อื่นนี่เรียกว่าฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 341 นะครับเปิดดูได้นะครับ เราให้ความรู้กันทุกวันนะเข้าไปใน Google แล้วพิมพ์คำว่ามาตรา 341 แล้วก็ปอมันขึ้นมาเลยท่านก็จะรู้ว่าองค์ประกอบความผิดเป็นอย่างไร การกระทำความผิดทางอาญาจะมีความผิดต่อเมื่อการกระทำนั้นครบองค์ประกอบความผิดเห็นไหมครับเห็นนะกรรมการสภาทนายเนี่ยนะมาฟังพี่เดพูดบ้างให้ความรู้ให้อะไรต่างๆสอนกฎหมาย นะครับเนี่ยให้ประโยชน์เนี่ยเผยแพร่กฎหมายเนี่ยคนเข้ามาดูเยอะแยะมากมายแสดงว่าพี่เดแม่งก็ต้องมีประโยชน์ถ้าพี่เดไม่มีประโยชน์ใครจะมาตามตั้ง 2-3 ล้านคน นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่ามีการแสดงข้อความเท็จอะไรบ้างมีการปกปิดความจริงอะไรบ้าง นะและนายษิทราได้เงินได้ทองอะไรไป71ล้านยังไงอันนี้เป็นประเด็นที่เขาต้องสอบ นะครับไปหลอกลวงว่าจะทำแพลตฟอร์มลอตเตอรี่อะไรทำนองเนี้ยแล้วก็ได้เงินได้ทองไป นะครับแล้วก็มีเจตนาตั้งแต่แรกในการโกงก็ต้องว่ากันไป แต่แหล่งข่าวที่ผมทราบมา จากคนใกล้ชิดของนายษิทราเนี่ยหรือทนายษิทราเนี่ยเขาก็จะสู้ว่า มันก็เป็นเรื่องของการผิดสัญญาหรือการให้โดยเสน่หา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะถ้าเป็นเรื่องการผิดสัญญาหรือการให้โดยเสน่หาเนี่ยก็เป็นเรื่องทางแพ่งก็ต้องไปสู้กันไป นะ ดังนั้นในคดีนี้ตำรวจก็มีหน้าที่ต้องตั้งประเด็นมาว่า นะทนายษิทราหรือทนายตั้มมีเจตนาตั้งแต่แรกเลยที่จะโกงเขา จะหลอกเอาเงิน71ล้านไปเนี่ยโดยไม่คิดจะทำอะไรเลย มันต้องถึงขนาดนั้นนะครับเราไปดูแนวคำพิพากษาของศาลฎีกานี้มาให้ความรู้นะเพราะฉะนั้นตำรวจก็ต้องหาพยานหลักฐาน ในการที่จะออกหมายจับหมายเรียกทนายตั้ม นะอย่าลืมนะทนายตั้มเขาเป็นทนายเขาต้องวางแผนมาอย่างดีเพราะนั้นนะสอบสวนกลางเนี่ยต้องทำพยานหลักฐานให้แน่น ถ้าพยานหลักฐานไม่แน่นเอาผิดทนายตั้มไม่ได้ ฟ้องไปก็ยกฟ้องเพราะนั้นเนี่ยตำรวจก็เลยต้องทำงานละเอียด ต้องสอบนั่นสอบนี่สอบทนายตั้ม สอบพนักงานธนาคารไปขอกล้องวงจรปิดที่ธนาคารกรุงศรีที่ปากช่อง ดูเส้นทางเงิน แล้วก็ดูสัญญาต่างๆนะครับนะสัญญาต่างๆที่มีการ ทำกันมีการไปจ้างบริษัทเขียนโปรแกรมไอ้ลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับแล้วก็แชทต่างๆที่พูดคุยกัน นะครับแล้วก็อะไรอ่ะเงินค่าที่ปรึกษาเดือนละ 300,000 เข้าบัญชีบริษัทษิทราหรือเข้าบัญชีทนายตั้มหรือเข้าบัญชีพี่เมียหรือเมีย เงินทองต่างๆที่เอาไปนั้น นะครับเงินทอง71ล้านเนี่ยเอาไปทำธุรกิจ ลอตเตอรี่ออนไลน์หรือเปล่าหรือเอาเงินไปซื้อบ้าน นะครับ ถ้าเอาเงินเข้ามาลงทุนเพื่อจะทำลอตเตอรี่ออนไลน์แต่เอาเงินเข้าไปซื้อบ้าน40 ล้านตกแต่ง20 ล้านเป็น60 ล้านสมมุติ นะครับสมมุตินะคือเอาเงินเข้ามาทำลอตเตอรี่แต่เอาเงินไปซื้อบ้านถ้าแบบนี้มันก็อาจจะกลายเป็นการทุจริตเป็นการฉ้อโกงนะซึ่งพยานหลักฐานในสำนวนเราไม่ทราบอันนี้พี่เดก็ให้ความรู้นะใครผิดใครถูกไม่ทราบผมไม่ใช่ศาล นะ ถ้าผมไม่ตัดสินใครก็ไอ้กรรมการสภาทนายที่เตรียมจะจับผิดผมก็บอกโอ้ยพี่เดไปตัดสินเขาอีกแล้วทำตัวเป็นศาลเตี้ยไม่ใช่ครับให้ความรู้กับประชาชน นะครับก็ต้องดูว่าเงินที่ได้ไปเอาไปทำอะไรไม่ใช่ว่าทนายตั้มได้เงินมาจากเจ๊อ้อย จะไปทำธุรกิจลอตเตอรี่ออนไลน์แต่เสือกเอาไปซื้อบ้านถ้าแบบนี้ก็ติดคุก นะครับนะเอาเงินทั้งหมดของเขาไปซื้อบ้าน นะ เขาไม่ได้ให้เราเขาให้เราไปลงทุนแต่เราไปซื้อบ้านถ้าแบบนี้ก็ติดคุก ทั้งผัวทั้งเมียก็ไม่รอด นะถ้าบ้านเป็นชื่อเมียเมียก็โดนด้วยใครที่ไปเกี่ยวข้องก็โดนกันหมดอันนี้คือการให้ความรู้ นะ ซึ่งแนวทางการ สอบสวนเนี่ยเท่าที่ผมทราบมาก็ไปประมาณนี้ นะไปแนวๆนี้ว่าทนายตั้มได้รับเงินมาแล้วไม่ได้เอาไปลงทุนเอาไปซื้อบ้านถ้าแบบนี้ก็ติดคุก นะ นะแต่ผมก็ไม่รู้นะ ว่าทนายตั้มเขาจะมีข้อต่อสู้อะไรแต่ว่าเท่าที่ทราบมาเขาก็ต่อสู้เรื่องหนึ่งอายุความสองผิดสัญญา นะครับนะ อะไรทำนองเนี้ยแล้วก็ให้โดยเสน่หาก็ไปว่ากันไป เวลาเราติดตามข่าวของเราเราไม่ต้องไปตัดสินว่าตั้มผิดหรือถูก เจ๊อ้อยผิดหรือถูกไม่ต้องไปตัดสินเราดูข่าวแล้วก็ฟังความให้รอบด้าน เข้าใจนะอันนี้พี่เดก็ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนไม่ตัดสินใครนะครับท่านกรรมการสภาทนายความชุกรู นะ นะและที่ผมกำลังจัดรายการเนี่ยผมไม่ได้กำลังว่าความนะเป็นอาชีพอีกอย่างของผมเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์และ สื่อมวลชนออนไลน์นะครับท่านกรรมการสภาทนายความนะตื่นหรือยังครับคุณพี่จุกรูผมได้ตื่นแต่เช้าให้ความรู้ข้อกฎหมายกับประชาชนสภาทนายก็ทำบ้างก็ได้นะ แต่ผมดูแล้วทาง Facebook เนี่ยเวลาเขาจัดรายการให้ความรู้ประชาชนสภาทนายคนดูไม่ถึง100 คน ก็ลองไปปรับปรุงหน่อย จะได้มาไลฟ์สดแข่งกับพี่เด นะ ไม่ใช่ไลฟ์สดแข่งกับพี่เดสู้พี่เดไม่ไหวก็ไปไงถอนใบญาติแม่งนะ <laughs> นะอย่างนี้เขาดูไม่พัฒนาไม่สร้างสรรค์ นะครับนะก็ฝากไปยังกรรมการสภาทนายเนี่ยขออนุญาตแซะไปทุกวัน นะผมบอกว่าพี่เดมานั่งว่าความทางโซเชียลว่าความอะไรบ้าหรือเปล่า มาให้ความรู้ใครเห็นพี่เดเห็นด้วยกับพี่เดก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นช่วยกันกดไลค์กดแชร์พี่เดก็ให้ความรู้ ก็เชื่อว่า นะเชื่อว่าในอาทิตย์เนี่ยน่าจะมีการออกหมายจับทนายษิทราผมเชื่ออย่างนั้นนะหรือไม่ก็หมายเรียกแน่นอน นะที่ผมแหล่งข่าวมาเนี่ยเขาก็สอบนู่นสอบนี่อะไรเดี๋ยวเขาก็ดำเนินการส่วนทนายตั้มเขาก็เตรียมสู้คดีกันไปผิดถูกก็รอศาลตัดสินนะครับก็ว่ากันไปฮะนะครับ นะแล้วก็การที่มีทนายความถูกกล่าวหาตบทรัพย์เนี่ยมันไม่ได้เสื่อมเสียวงการทนายนะมันเป็นเรื่องเฉพาะตัว ทนายตั้มถูกกล่าวหาก็แค่ทนายคนเดียว นะครับหลายคนก็บอกโอ้ยวงการทนายตกต่ำไม่มีแหละครับ วิชาชีพทนายไม่ได้ตกต่ำคนดีๆมีเยอะแยะ 7-8 หมื่นคนเก่งๆดีๆทำประโยชน์เพื่อสังคมเยอะแยะไม่เกี่ยวครับ ทนายตั้มมีความผิดเขาก็ได้รับโทษของเขาคนเดียวซึ่งตอนนี้ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนวงการตำรวจก็เหมือนกันครับตำรวจส่วนใหญ่ก็เป็นคนดีตำรวจเลวตำรวจเทาก็มีบ้าง ไม่ได้เกี่ยวอะไรครับวงตำรวจไม่ได้เสื่อมเสียสถาบันตำรวจก็ดีสถาบันอัยการก็ดีแต่ถามว่ามีคนเลวคนชั่วไหมมี ทุกวงการนักธุรกิจก็มีสื่อมวลชนก็มีหมดเข้าใจนะ เพราะนั้นวิพากษ์วิจารณ์อย่าไปด่าเหมาโอ้ยทนายโซเชียลเป็นโจรเป็นอะไรต่าง นะครับ ทนายโซเชียลเนี่ยจำเป็นต้องมี ทนายดังจำเป็นต้องมีเพราะอะไรช่วยเปิดประเด็นเปิดเรื่อง ก็อย่างที่ผมพูดคดีดังๆเนี่ยคดีต่างๆเนี่ยคดีแม่ตั๊กเนี่ยก็ต้องมีทนายโซเชียล นะคดีเสี่ยต้นก็ต้องมีทนายโซเชียลคดีดิไอคอนคดีแตงโมสมมติไม่มีทนายโซเชียลไม่มีคนเปิดประเด็นปล่อยมันตามยถากรรมคดีไม่ดังประชาชนไม่สนใจคดีก็ไม่คืบหน้าคดีไหนประชาชนสนใจก็คืบหน้าเพราะฉะนั้น ทนายโซเชียลจึงมีประโยชน์กับสังคม ดังนั้นกรรมการสภาทนายความที่อิจฉาริษยาเนี่ยได้โปรดทราบว่าอย่าอิจฉาริษยาพี่เดเลยพี่เดหล่อกว่าดังกว่าก็อิจฉาริษยาจะถอนใบอนุญาตพี่เดอย่างเดียว นะผมใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญไม่ใช่ข้อบังคับสภาทนายจำไว้เลย นะครับเพราะฉะนั้นทนายดังๆนักร้องมีส่วนในคดีอย่างดิไอคอนเนี่ย ถ้าไม่ใช่ผมก็ต้นอ้อทนายรณรงค์3คนเนี่ยผมถามเนี่ยคดีดิไอคอนจะดังขนาดนี้ นะบรรดาบอส18คนจะเข้าไปอยู่ในคุกเนี่ย เพราะใครเพราะพี่เดหรือเปล่าเพราะต้นอ้อเพราะทนายรณรงค์ไหมก็ทนายดังเนี่ยช่วยกันไปแจ้งความแถลงข่าวเนี่ยจนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตสุดท้ายไปไง นะบอสเข้าไปอยู่ในคุกหมดถ้าบอสอยู่ข้างนอก นะก็ยังมีการไป เชิญชวนให้คนมาเปิดบิลต่อคนละ 250,000 250,000 ความเสียหายกับประชาชนยังมีต่อไหมเห็นนะเนี่ยก็ฝากไปยังสภาทนายว่าเห็นประโยชน์ของทนายโซเชียล ไม่ใช่วันออกมานั่งด่าเขา เพราะดังสู้เขาไม่ได้หรือไงไอ้กรรมการบางคนเนี่ย นะครับดังสู้เขาไม่ได้ก็พัฒนาสิ จะได้ดังนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือข้อดีของทนายโซเชียลเปิดประเด็นอะไรถ้าเอามาแถลงข่าวเนี่ยคดีก็เร็วนี่ล่าสุดอีกแล้ว นะทนายดังก็ช่วยกันเปิดนะครับหมอดูฮวงจุ้ย หมอดูฮวงจุ้ยไปหลอกคนแก่66 ล้าน หมอดูฮวงจุ้ยหลอกคนแก่เป็นเจ้าของรายการไหนครับรายการออกทางสถานีโทรทัศน์2 ช่องบอกเลยก็ได้ ช่องอื่นก็ไม่บอกออกทางสถานีโทรทัศน์ PPTV และออกทางสถานีโทรทัศน์อมรินทร์ทีวีเห็นนะคนอื่นไม่กล้าบอกพี่เดบอกเลยรายการหมอดูฮวงจุ้ยออกทางสถานีโทรทัศน์ PPTV แล้วก็ทางอมรินทร์ทีวีเห็นนะ ไอหมอดูฮวงจุ้ยคนนี้ก็มีการ ไม่ได้จ่ายเงินค่าเช่าเวลาให้กับบริษัทซินดี้ บริษัทซินดี้เป็นลูกความผมนะครับเนี่ยก็ฟ้องร้องกันแล้วก็เป็นข่าวนะครับอยู่ที่ศาลธัญบุรีประมาณ3 ล้านบาทนะครับและยังมีการนะไปโฆษณาชวนเชื่อทางรายการเนี่ยทาง PPTV แล้วก็อมรินทร์ทีวี ขายเกี่ยวกับสิงโตกิเลนตัวละ600,000 2 ตัว 1.2 ล้านแล้วก็ไม่ส่งเขา มีคนมาร้องเรียนผมเนี่ยผมก็ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนไปแล้ว นะ ตัวละ600,000นะอ้างว่าเอากิเลนสิงโตเนี่ยตัวละ600,000ไปตั้งไว้ที่บ้านแล้วจะรวย นะจะร่ำจะรวยอะไรต่างแม่งไม่รวยซวยอย่างเดียว นะครับนี่ล่าสุดไปหลอกคนแก่66 ล้าน เมื่อวานนี้ผมก็คุยกับเจ้าของเพจวิเกียน นะยังบอกเฮ้ย นะมีคนไปร้องเหรอสน.บางกอกน้อย ก็ไปหลอกว่าเนี่ยต้องทำพิธีแบบนั้นแบบนี้นะต้องซื้อเครื่องรางของขลังจากประเทศจีนประเทศฮ่องกงมาหมดไป66 ล้าน นะครับไม่ได้อะไรเลยครับ นะครับของก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เสียเงินเสียทองคนแก่โดนหลอกเงินไป66 ล้านเพราะความเชื่อ เขาก็ไปแจ้งฉ้อโกงครับตอนนี้ข่าวออกทั่วไปหมดแล้ว อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบเมื่อวานนี้คุณพุทธะช่อง8นี่นำเสนอแบบโอ้โหต่อเนื่องเลยเชิงลึกเลย นะครับและยังมีคนที่โดนหลอกลวงเยอะแยะ นะครับเกี่ยวกับหมอดูฮวงจุ้ยวันนี้ตอนบ่าย 3:30 พี่เดก็จะไปออก เปิดปากกับภาคภูมิ นะครับก็ไปให้ความรู้เรื่องหมอดูฮวงจุ้ยอะไรเนี่ยเพราะว่าพี่เดก็ทำคดีอยู่ด้วยอะไรด้วยนะครับ นะก็ไปให้ความรู้กับประชาชนเตือนภัยว่าเราดูรายการหมอดูดูรายการฮวงจุ้ยดูรายการอะไรความเชื่อเครื่องรางของขลังเนี่ยอย่าไปหลงเชื่อเสียเงินเสียทองต้อง60-70 ล้านสิงโตตัวละ600,000อะไรต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องงมงาย นะเราจะรวยจะดีหรือไม่อยู่ที่การกระทำอยู่ที่ความคิด นะครับยึดคำสอนของพุทธเจ้าหรือศาสดาของแต่ละศาสนาอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบเข้าใจนะครับ นะ ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับว่าอย่าไปหลงเชื่ออะไรเยอะเรื่องหมอดูเนี่ยวันนี้พี่เดก็ไปออกรายการ นะเปิดปากกับภาคภูมิไทยรัฐทีวีนะกรรมการสภาทนายบางคนมันก็ไม่ชอบขี้หน้าเพราะพี่เดแม่งหนึ่งหล่อกว่าสองดังกว่า นะ พูดจาก็ดีกว่าอะไรต่างมันก็เลยอิจฉาริษยาวันๆก็จะถอนใบญาติพี่เดนะครับนะไม่เป็นไรหรอกพี่เดก็สู้ต่อไป นะครับสู้กับมันไปไอ้พวกอิจฉาริษยาแทนที่มันจะพัฒนาตัวเองวันๆก็จะมาเจาะยางพี่เดอยู่ และพี่เดแม่งเจาะยากแล้วด้วย เป็นคนที่ไม่เกรงกลัวอะไรหรอกนะท้าแม่งทุกวันเนี่ยนะครับนะ ก็เรื่องทนายตั้มดิไอคอนนะครับดิไอคอนนี่ก็ได้ข่าวว่าก็จะมีการเขาเรียกอะไรวะ ดิไอคอนก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่ม อาจจะมีแชร์ลูกโซ่แล้วก็ กฎหมายขายตรงมาตรา 19 นะครับผมได้ทราบข่าวมานะครับเดี๋ยวก่อนนะ มาตรา 19 กฎหมายขายตรง นะครับนะฮะก็จะมีการแจ้งมาตรา 19 นะครับก็คือว่าไม่ได้เน้นขายสินค้าเน้นการระดมทุนหาคน เขามีมติเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีการแจ้งมาตรา 19 ก็โดนข้อหาเพิ่มแล้วก็โดนข้อหาแชร์ลูกโซ่ นะครับพอโดน2ข้อหาเข้าไปในโทษก็หนักแล้ว นะจะหนักมากขึ้นนะครับนะแล้วก็โดนฟอกเงินหรือเปล่าเดี๋ยวก็ดูต่อไปนะอันนี้คือความคืบหน้าของคดี ดิไอคอน นะครับนะส่วนความคืบหน้าของคดีแม่ตั๊ก รายงานข่าวเมื่อเช้านี้ที่ผมทราบมา ก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเหมือนกัน นะครับนะแจ้งข้อหาเพิ่ม นะครับมีข้อหาอะไรบ้างนะครับ ฉ้อโกงประชาชนพรบคอม โฆษณาไม่เป็นธรรมกับผู้บริโภค สร้างความเข้าใจผิด นะครับในสินค้าหรือบริการโฆษณาโดยใช้ฉลากเป็นเท็จโอ้โหโดน5ข้อหา นะครับพนักงานสอบสวนปคบเตรียมส่งให้กับอัยการในวันที่5พฤศจิกายน ก็แสดงให้เห็นว่าตำรวจทำงานรวดเร็วมากต้องชื่นชมตำรวจนะ ตำรวจยุคท่านผบ.ตร.คนปัจจุบันเนี่ยพี่ต่ายทำงานเร็วครับรวดเร็วใช้ได้เลยครับ นะแต่คดีมันต้องเป็นข่าวเป็นดังมันต้องมีทนายดังๆเข้าไปช่วย นะถ้าดำเนินคดีปกติมันช้าแต่ถ้ามีทนายดังนักร้องดังเข้าไปช่วยเนี่ยเป็นข่าวคดีมันเร็ว พี่น้องว่าจริงไหมล่ะ ดำเนินคดีตามปกติและชาติไหนแล้วจะเริ่มสืบพยานกันเริ่มออกหมายเรียกออกอะไรต่างๆแต่พอเป็นข่าวแล้ว อยู่ในความสนใจของประชาชนที่ภาษาฝรั่งเขาเรียก high profile case เนี่ย นะครับมันก็จะทำให้คดีมันรวดเร็ว นะครับเพราะฉะนั้นการทำคดีให้เป็นข่าวเนี่ยมันดีความเป็นธรรมมันเร็วขึ้น นะครับนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะ